น้ำสวยวิทยาสง่าศรี ผู้เรียนมีศักยภาพมาตรฐาน มี เอ็น เอส ดับเบิลยู โมเดลบริหารจัดการ ร่วมสืบสานพัฒนาสู่สากล โรงเรียนน้ำสวยวิทยา มีการพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ด้วยความรู้ความสามารถในการบริหารจัดการของผู้บริหารสถานศึกษา โดยการนำของนายชนาวุฒิประทุมชาติ ผู้อำนวยการโรงเรียนน้ำสวยวิทยา นายคมสันอ่อนทรงไกร และนางสาวนาชนกแสงล่า รองผู้อำนวยการโรงเรียน พร้อมด้วยหัวหน้ากลุ่มงานทุกกลุ่มงาน บริหารจัดการ โดยใช้นวัตกรรม เอ็น เอส ดับเบิลยู Model โดยมีรายละเอียดดังนี้ Input N Network เครือข่ายการทำงานร่วมกัน S Strategy การกำหนดเป้าหมายและวิธีการเดินหน้าสู่เป้าหมาย W Workforce ความมุ่งมั่นของบุคลากรโรงเรียนน้ำสวยวิทยา Process กระบวนการปรับปรุงพัฒนาหลักสูตร และนำหลักสูตรไปใช้ในการพัฒนาผู้เรียนให้ครอบคลุมทุกมิติ จัดการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพสูงสุด ด้วยการมีชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี อย่างสม่ำเสมอ Output เป้าหมายของโรงเรียนน้ำสวยวิทยา คือการจัดการศึกษาเทียบเคียงโรงเรียนมาตรฐานสากล World Class Standard School จากการดำเนินงานตาม เอ็น เอส ดับเบิลยู Model ทำให้โรงเรียนน้ำสวยวิทยา ได้รับรางวัลคุณภาพแห่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โอ เบค คิว เอ ด้านวิชาการ มีการปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา ตามความต้องการของผู้เรียนและผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ครูจัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยใช้กระบวนการ Active Learning ใช้สื่อเทคโนโลยี จัดกิจกรรมเสริมหลักสูตร ตามความถนัดและความสนใจของผู้เรียน ส่งผลให้นักเรียนได้รับรางวัลต่างๆ เช่น รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สาม การแข่งขันหุ่นยนต์กู้ภัยระดับสูง ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย โดยได้รับรางวัลเหรียญทองพร้อมถ้วยรางวัล จากนายประเสริฐจันทรรวงทอง รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัล เพื่อเศรษฐกิจและสังคม ในการแข่งขันหุ่นยนต์ ทู บี Number One ชิงแชมป์ประเทศไทย ชิงถ้วยพระราชทาน ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี ครั้งที่สอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง หุ่นยนต์กู้ภัยระดับสูง รุ่นอายุไม่เกิน สิบห้า ปี โครงการประกวดสิ่งประดิษฐ์นวัตกรรมสานสัมพันธ์ลุ่มน้ำโขงครั้งที่สิบ โดยท่านศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สุภชัย ปทุมนากุล ปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม รางวัลชนะเลิศการออกแบบโปสเตอร์การประกวดภาพยนตร์สั้น รางวัลระดับเหรียญทองแดงการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์และโครงงานอาชีพ รางวัลระดับมัธยมศึกษา รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สี่ การประกวดดนตรี และรางวัลนักเรียนพระราชทานระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้านบุคลากร พัฒนาครูและบุคลากรให้เป็นมืออาชีพ ส่งเสริมให้ครูมีการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง และความก้าวหน้าทางวิชาชีพ ส่งผลให้ครูมีวิทยฐานะที่สูงขึ้น ร้อยละหนึ่งร้อย มีการสร้างขวัญกำลังใจ ยกย่อง เชิดชูเกียรติ ชมเชย บุคลากรที่ได้รับรางวัลในการปฏิบัติงาน จากการดำเนินงานของโรงเรียนน้ำสวยวิทยา ทำให้บุคลากรทางการศึกษา ได้รับรางวัลทรงคุณค่า สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โอเบก อวอร์ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับรางวัลระดับชาติหนึ่งคน และปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้รับรางวัลระดับชาติ สาม คน สูงขึ้นร้อยละ สิบสามจุดสี่ รางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีครั้งที่หก ครูธัญลักษณ์ ศรีใส รางวัลพฤหัสบดีระดับจังหวัด ครูธิชารัตน์ อินชั้นศรี และรางวัลครูต้นแบบการจัดการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิตประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครูเอกภักดิ์ ฉ่ำมณี ด้านงบประมาณ ใช้แผนปฏิบัติการเป็นเครื่องมือในการบริหารงาน เพื่อมุ่งผลสัมฤทธิ์ให้บรรลุวิสัยทัศน์และพันธกิจของโรงเรียน และโรงเรียนมีความพร้อมของแผนการใช้จ่ายปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีการดำเนินงานตามระเบียบการเงินและพัสดุอย่างเคร่งครัด และเป็นระบบโปร่งใสตรวจสอบได้ ด้านบริหารทั่วไป โรงเรียนได้พัฒนาห้องเรียนและห้องปฏิบัติการต่างๆ ให้สอดคล้องกับโปรแกรมการเรียนรู้แต่ละหลักสูตร เพื่อสนับสนุนการเรียนให้มีประสิทธิภาพ และตรงความต้องการของแต่ละโปรแกรมมากขึ้น ห้องเรียนทุกห้องมีสื่อเทคโนโลยีที่เอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยห้องเรียนทุกห้องเรียนมีสมาร์ททีวีร้อยละหนึ่งร้อย รวมไปถึงพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ อาคารสถานที่ สภาพแวดล้อมให้มีความร่มรื่น สะอาด สวยงาม น่าอยู่ ปลอดภัย อีกทั้งมีแหล่งเรียนรู้ธรรมชาติ เพื่อให้ผู้เรียนได้ศึกษาเรียนรู้ ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลลูกโลกสีเขียวครั้งที่ ยี่สิบสาม ประเภทกลุ่มเยาวชน มีการปรับปรุงห้องสุขานักเรียนและครู ให้มีความสะอาด เป็นระเบียบ สวยงาม และพร้อมใช้งาน สอดคล้องกับนโยบาย สุขาดี มีความสุข การดำเนินงานตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่เข้มแข็ง ห้า ขั้นตอน ดูแลทั่วถึงและรวดเร็ว เพื่อให้นักเรียนมีความพร้อมในการเรียน โดยใช้นวัตกรรมจิตศึกษา เพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา โดยส่งเสริมให้นักเรียนได้รับทุนจากกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา กสศ ร้อยละ แปดสิบห้าจุดแปดหก และส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับเพชร โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากการบริหารจัดการโดยใช้นวัตกรรม เอ็น เอส ดับเบิลยู Model ส่งผลให้โรงเรียนได้รับเครื่องหมายคุณภาพแห่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โอ บี อี ซี Special ระดับ สาม ดาว ด้านสุนทรียศาสตร์ ด้านการส่งเสริมอาชีพและการมีงานทำ สาขาอุตสาหกรรม ระดับ สอง ดาวจำนวน สาม ด้าน ระดับ หนึ่ง ดาวจำนวน เจ็ด ด้าน รางวัล ไอ คิว เอ Award ระดับดีเด่น และผ่านการประเมินการบริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพ ตามเกณฑ์รางวัลคุณภาพ แห่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ระดับ โอ บี อี ซี คิว เอ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ ทำงานเป็นทีม มีความสามัคคี มีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล และความร่วมมือร่วมใจของบุคลากร นักเรียน ชุมชน เกิดเป็นความภาคภูมิใจในสถาบันที่ทรงคุณค่า นามว่า โรงเรียนน้ำสวยวิทยา